โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสถาบันอุดมศึกษาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่และความรับผิดชอบในการให้การศึกษาอบรม และดำเนินการฝึก ให้นักเรียนนายร้อยตำรวจ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในวิชาการตำรวจ หล่อหลอมจิตใจ อุปนิสัย และเสริมสร้างบุคลิกภาพ ตลอดจนพฤติกรรมของนักเรียนนายร้อยตำรวจ ให้เหมาะสมกับการเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ความเสียสละ ความสำนึกในหน้าที่ และบริการประชาชน ในการดำเนินงานเพื่อให้ภารกิจดังกล่าวข้างต้นสำเร็จสมความมุ่งหมายนั้น โรงเรียนนายร้อยตำรวจจึงได้จัดทำหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจฝึกรับใช้ประชาชนในชนบทขึ้น ซึ่งเดิมเรียกว่า โครงการพ่อแม่สมมุติ และในการดำเนินงานตามหลักสูตรดังกล่าวนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจกับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่สมมุติ นักเรียนนายร้อยตำรวจ ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสำหรับการประชุมพ่อแม่สมมุตินั้น ปกติจะดำเนินการประชุมณที่ว่าการอำเภอต่างๆ โดยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด จะเป็นผู้นัดหมายพ่อแม่สมมุติให้มาพร้อมกันณที่ว่าการอำเภอ ซึ่งโรงเรียนนายร้อยตำรวจจะได้จัดเจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชาไปร่วมชี้แจงทำความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติให้แก่พ่อแม่สมมุติได้รับทราบ ซึ่งพ่อแม่สมมุติจะต้องปฏิบัติตามแนวทางดังนี้ 1. ปลูกฝังความคิดให้นักเรียนนายร้อยตำรวจรู้ซึ้งถึงความยากลำบากในการประกอบอาชีพและการหารายได้ 2. ปลูกฝังความคิดให้นักเรียนนายร้อยตำรวจรู้สึกเห็นใจและสงสารประชาชนในชนบท โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กที่อาจจะต้องไปพบเจอเพื่อขอความช่วยเหลือจากนักเรียนนายร้อยตำรวจเมื่อจบไปรับราชการเป็นนายตำรวจ 3. สอนให้นักเรียนนายร้อยตำรวจรู้ถึงวิธีการประกอบอาชีพตามปกติของครอบครัวพ่อแม่สมมุติ และให้ช่วยเหลืองานตลอดห้วงระยะเวลาการเข้าฝึกตามหลักสูตร 4. สอนให้นักเรียนนายร้อยตำรวจรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่นนั้นๆ 5. หากมีโอกาสให้พานักเรียนนายร้อยตำรวจไปช่วยเหลืองานบุญ งานประเพณีตามความเหมาะสม 6. สอนให้นักเรียนนายร้อยตำรวจมีจิตใจเอื้อเฟื้อและช่วยเหลือการทำงานของเพื่อนบ้านตามโอกาสที่สมควร 7. พยายามอย่าให้นักเรียนนายร้อยตำรวจว่างงาน หากมีเวลาว่าง ขอให้สอนงานอดิเรกหรืองานอื่นๆในแนวทางสร้างสรรค์ต่างๆ เช่น การพัฒนาหมู่บ้าน การเขียนป้าย ทำป้ายจราจรในหมู่บ้าน จัดทำสวนหย่อม สวนสาธารณะประจำหมู่บ้าน จัดรายการวิทยุกระจายเสียงของหมู่บ้าน เป็นต้น 8. ให้พ่อแม่สมมุติเข้มงวดกับนักเรียนในร้อยตำรวจ อย่าให้มีเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ เรื่องชู้สาว ลักขโมย การพนัน เสพสุรายาเสพติด และทะเลาะวิวาท เพราะหากนักเรียนในร้อยตำรวจก่อเหตุใดๆดังกล่าวนี้ จะถูกตัดคะแนนความประพฤติ หรือให้พักการเรียน หรือให้พ้นสภาพการเป็นนักเรียน ตามระเบียบของโรงเรียนในร้อยตำรวจแล้วแต่กรณี 9. ขอให้กำชับนักเรียนในร้อยตำรวจ เขียนใบรายงานพฤติกรรมประจำวันก่อนเข้านอน และขอให้พ่อแม่สมมุติ ลงลายมือชื่อรับรองด้วยทุกวัน สำหรับการปฐมนิเทศนักเรียนในร้อยตำรวจนั้น จะดำเนินการก่อนที่นักเรียนในร้อยตำรวจเดินทางเข้าสู่พื้นที่การฝึก โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเป็นอย่างดียิ่ง ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์จัดเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้กับนักเรียนในร้อยตำรวจในเรื่องต่างๆ เช่น พ่อแม่สมมุติมีอาชีพอะไร มีบุตรกี่คน สภาพบ้านเป็นอย่างไร ซึ่งนักเรียนในร้อยตำรวจบางคนจะตื่นเต้นกับข้อมูลที่ได้รับทราบ บางคนถึงกับนอนไม่หลับ เพราะในวันรุ่งขึ้นจะได้พบกับพ่อแม่สมมุติเป็นครั้งแรกแล้ว และวันต่อมา นักเรียนในร้อยตำรวจจะต้องเดินทางไปบ้านพ่อแม่สมมุติ โดยรถจะออกจากโรงเรียนในร้อยตำรวจ เพื่อไปส่งที่ศาลากลางจังหวัด และทำพิธีส่งมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด จากนั้นจะเดินทางต่อไปยังอำเภอ ซึ่งพ่อแม่สมมุติได้มาพร้อมกันณที่ว่าการอำเภออยู่ก่อนแล้ว จะมีพิธีส่งมอบนักเรียนในร้อยตำรวจให้กับท่านนายอำเภออีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพ่อแม่สมมุติจะพานักเรียนในร้อยตำรวจกลับไปบ้าน ซึ่งตรงนี้นี่เอง ที่เป็นจุดเริ่มต้นสัมพันธภาพ ระหว่างนักเรียนในร้อยตำรวจกับครอบครัวพ่อแม่สมมุติ ในระหว่างที่นักเรียนในร้อยตำรวจ เข้ารับการฝึกโดยอาศัยอยู่กับพ่อแม่สมมุติ โรงเรียนในร้อยตำรวจได้จัดนายตำรวจเข้าไปตรวจเยี่ยม นักเรียนในร้อยตำรวจและพ่อแม่สมมุติ พร้อมทั้งมอบใบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ และของที่ระลึกให้กับพ่อแม่สมมุติ และในโอกาสนี้ผู้บังคับบัญชาของโรงเรียนในร้อยตำรวจ จะได้เข้าไปตรวจเยี่ยมนักเรียนในร้อยตำรวจและพ่อแม่สมมุติด้วย ในช่วงระยะเวลาที่นักเรียนในร้อยตำรวจได้มาพักอาศัยอยู่กับพ่อแม่สมมุติ จะปฏิบัติตัวเสมือนเป็นลูกของพ่อแม่สมมุติคนหนึ่ง จะช่วยพ่อแม่สมมุติทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้าน ถูบ้าน ล้างจาน ทำสวน ปลูกผัก รับส่งน้องไปโรงเรียน หรือแม้กระทั่งในยามที่หมู่บ้านมีการประชุม จะเข้าร่วมประชุมด้วย ซึ่งจะได้รับการตอบรับจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดียิ่ง ทั้งนี้จะสังเกตได้จากวันที่นักเรียนนายร้อยตำรวจเดินทางกลับ จะมีผู้คนมาส่งมากมาย บางคนถึงกับร้องไห้ไม่อยากให้กลับ และอีกอย่างที่เห็นได้ชัด คือแบบสอบถามที่พ่อแม่สมมุติได้ตอบกลับมาให้โรงเรียนนายร้อยตำรวจ ซึ่งต่างก็มีความรู้สึกประทับใจ และมองภาพลักษณ์ของตำรวจไทยไปในทางที่ดีมากขึ้น การฝึกตามหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจ ฝึกรับใช้ประชาชนในชนบท เป็นเพียงกระบวนการหนึ่ง จากกระบวนการทั้งหมดของการหล่อหลอมนักเรียนนายร้อยตำรวจ ให้จบเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรที่ดี มีคุณภาพของประเทศชาติและประชาชน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คงจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนพ่อแม่สมมุติทุกท่าน โรงเรียนนายร้อยตำรวจ จึงขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้